สวัสดีครับ ผมธนทัศน์ ชาญวิวัฒน์วรากุล ตอนนี้เราอยู่ที่มิวเซียมสยามพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้ วันนี้เราจะพาเพื่อนไปชมข้างในกัน ตามมาเลยครับ ไปครับ
ห้องเบิกโรง เป็นการเบิกตัวละครทั้งเจ็ดที่จะพาท่านผู้ชมย้อนกลับไปสู่เรื่องราวอันเป็นต้นกำเนิด จากสุวรรณภูมิสู่สยามประเทศ ถึงประเทศไทย เพื่อค้นหาคำตอบว่าเราคือใคร และอะไรคือไทย ห้องไทยแท้ เป็นห้องที่ทำให้เกิดความอยากรู้ว่า ไทยคืออะไร และอย่างไรจึงเรียกว่าไทยแท้ ห้องนี้เป็นห้องเปิดตำนานสุวรรณภูมิ เป็นห้องที่แสดงถึงวิวัฒนาการสังคมก่อนจะมาเป็นบรรพบุรุษชาวสุวรรณภูมิ ห้องพุทธิปัญญา เป็นห้องสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับหัวใจของพุทธศาสนา ซึ่งมีคาถาเยธัมมา แปลว่า สิ่งทั้งหลายมีเหตุเป็นแดนเกิด คาถายอดนิยมแห่งสุวรรณภูมิ มูลเหตุแห่งความใจกว้างและสันติ ห้องกำเนิดสยามประเทศ เป็นห้องที่นำเสนอด้วยเทคนิคหลากหลาย เพื่อให้เห็นนานาแว่นแคว้นต่างๆ ที่เริ่มก่อตัวเป็นนครรัฐ และสืบสานเรื่องราวของวีรบุรุษที่สถาปนากรุงศรีอยุธยาจากตำนานท้าวอู่ทอง เล่าเรื่องที่แสดงให้ถึงเห็นความผสมผสานของเชื้อชาติและวัฒนธรรม ห้องสยามประเทศ เป็นห้องที่แสดงให้เห็นว่ากรุงศรีอยุธยามีสภาพภูมิศาสตร์ที่เหมาะสม ทั้งยังมีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ และด้วยอำนาจทางการเมืองที่กว้างไกล ทำให้สามารถควบคุมผลิตภายในราชอาณาจักรได้ นอกจากนี้กรุงศรีอยุธยายังเป็นอาณาจักรที่อยู่ใกล้ทะเล จึงพัฒนาตัวเองขึ้นเป็นศูนย์การค้าทางด้านทะเลของภูมิภาค และสืบเนื่องจากการติดต่อค้าขายนี้เองที่ทำให้เกิดการผสมผสานระหว่างผู้คนและวัฒนธรรม
เดชะอาทโอนท้าวไทย ทั่วทั้งภพไตร ตระดกด้วยเดโชพล พระบาทกมลนฤมล ท้าวทั่วสากล มาถวาย
ห้องสยามยุทธ เป็นห้องที่นำเสนอถึงสงครามในสมัยกรุงศรีอยุธยา มีมูลเหตุใหญ่ ๆ คือ ความต้องการแสดงของพระองค์ของกษัตริย์ในฐานะพระจักรพรรดิเหนือพระเจ้าแผ่นดิน และเพื่อกวาดต้อนคนอันเป็นแรงงานและกำลังรบ รวมถึงการครอบครองสินค้าของรัฐอื่น ๆ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับทางเจ้าหน้าที่ของมิวเซียมสยามนะครับ เดี๋ยวเรามารู้จักชื่อของพี่ๆกันดูดีกว่านะครับ สวัสดีครับ
ค่ะพี่ชื่อสิริขวัญปิ่นเพชรสวัสดิ์นะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ของมิวเซียมสยามค่ะ
ครับที่มิวเซียมสยามแห่งเนี้ครับมีการจัดแสดงนิทรรศการใดบ้างครับ
นิทรรศการของเรานะคะ มีนิทรรศการถาวรที่มีชื่อว่าเรียงความประเทศไทยค่ะ โดยนิทรรศการของเรามีทั้งหมด 3 ชั้น 17 ห้อง จะบรรยายเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของประเทศไทยตั้งแต่สุวรรณภูมิ สยามประเทศ จนถึงประเทศไทยในยุคปัจจุบันเลยค่ะ
ครับ เดี๋ยวให้พี่ฝากถึงผู้ชมที่กำลังชมอยู่ครับ มีอะไรถึงฝากมาที่มิวเซียมสยามแห่งนี้นะครับ
ค่ะ ก็ขอเชิญชวนให้ทุกท่านนะคะ เข้าชมมิวเซียมสยามค่ะ ของเรามีนิทรรศการถาวร นิทรรศการหมุนเวียน แล้วก็มีกิจกรรมประจำเดือนนะคะ โดยมิวเซียมสยามเนี่ยตั้งอยู่เลขที่ 4 ถนนสนามชัยค่ะ แขวงพระบรมมหาราชวัง อยู่ติดกับวัดโพเลยนะคะ
ครับแล้วอัตราค่าเข้าชมเนี่ย
ค่าเข้าชมค่ะสำหรับนักเรียนนักศึกษานะคะ
เป็นยังไงครับ
อัตราค่าเข้าชม 50 บาทค่ะ คนทั่วไป 100 บาท และชาวต่างชาติ 300 บาทค่ะ
แล้วกิจกรรมที่มีในช่วงนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ช่วงนี้ก็มีนิทรรศการหมุนเวียนค่ะ ที่มีชื่อว่าท่าเตียนนะคะ จะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกำเนิดกรุงเทพค่ะ
ครับแล้วจัดตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนครับผม
จัดภายในเดือนนี้ค่ะ แล้วก็ไปถึงเดือนหน้า
อ๋อ อืมครับผมยังไงถ้า ใครๆอยากจะชมหรือทราบเกี่ยวกับมิวเซียมสยามแห่งนี้นะครับก็เชิญมาชมได้ทุกวันนะครับยกเว้นวันจันทร์ครับยังไงวันนี้พวกเราลาไปก่อนครับสวัสดีครับ